เอาละทุกคนนะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมนะครับ Pechkitak ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา <laughs> บอกไอ้คำที่ทุกคนต้องเจอใน bloxfruit ใหม่กระแทกว่ะ สี่ไอ้ไม่ใช่สี่คำเดียวคำที่คุณต้องเจอ ทุกคนที่หัดล่าค่าหัวต้องเจอนะใน bloxfruit จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยโอ้โห แต่ก่อนจะไปดูนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมก่อนครับโอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมไปดูกันเลย อีอีลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ มาซื้อกันด้วย โอเคนะมาซื้อกันด้วย เฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่าคำแรกที่แบบผมเห็นบ่อยที่สุดใน bloxfruit เนาะแบบเห็นโคตรบ่อยอ่ะคือไปไปเซิร์ฟเซิร์ฟไหนก็เจอก็น่าจะเป็นคำว่า easy เนี่ย easy ก็คือไอ้คำเนี้ยจะถูกใช้เมื่อตอนที่เราแบบ อะไรนะ สู้กับศัตรูแบบโอ้โห my god โอ้ my god เมามันเมามันโอ้เมามันแล้วเราใกล้ตายนะ เราใกล้ตายแล้วเราหนีหนีแบบโอ้ my god ฉันไม่อยู่แล้วอ๋อฉันหนีไปไกลๆแล้วฉันไม่อยู่กับนายแล้ว แล้วมันตามมาฆ่าเราได้ คำเนี้ยจะถูกปรากฏออกมาในทันที easy นะ อ่ะเอาใหม่ยกตัวอย่างเช่นแบบอ่ะตัวอย่างเช่นเจอคนใช่ไหมเราก็ไปเราไม่รู้ไงว่าโหดเราก็ไป ปึ๊บปึ๊บแล้วเรา combo หลุด เออ combo หลุดแล้วมันสวนเราเราเลือดเลือดแบบพันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราหนี แต่เผอิญ skill เราไม่มี skill ดาบอะไรที่พุ่งหนีไม่มี แล้วก็โดนมันฆ่าตายแหละ เสียค่าหัวไปคำนี้ก็จะถูกปรากฏมา easy ทันที เราไปดูคำที่สองกันเลยดีกว่า คำที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องส่วนของคนใช้ผลปีศาจเช่นผมเนาะอันนี้ผมเล่นสายดาบเงี้ยเพราะว่าผมทำการค้าขายเนาะ ก็ต้องใช้ผล portal เนาะในการ warp ไปส่งลูกค้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นโอเค การใช้ผลปีศาจเนี่ย ทุกคนก็อาจคิดว่าดีนะเริ่มผลอะ ผมก็ว่าดีมากเลยนะการใช้ผลปีศาจ พี พี เพราะว่าดาบนี่มัน ยังไงก็ไม่รู้นะแต่ผลปีศาจมันดีผมว่าอันนี้ส่วนตัวนะ ซึ่งคำที่คนทุกคนจะถูกด่าเลยนะเริ่มใช้แรกๆนะ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกนะ spammer spammer นะ ก็ก็ตามชื่อที่มันพิมพ์สแปมก็คือ เป็นพวกผลเสือมังกรพิษจะโดนบ่อยมากที่สุดแล้วก็โมจินี่เริ่มมาแล้วนะหลังหลังจากที่ตื่นมาสแปมนี่คืออะไรสแปมก็คือ เหมือนแบบ ประมาณว่าเฮ้ยมึงไม่มี combo หรอมึงกดแต่ผลปีศาจอย่างเงี้ยมึงมึงกดไปอยู่นั่นแหละมึงกดมึงกดไม่หยุดเลยอ่ะมึงกดแบบกดแบบโอ้โหกดแบบโอ้โหอลังการมากพี่กระโดดกดกดแบบโอ้โหโอ้โห my god โอ้โห กดแบบขั้นเทพอ่ะกดแบบ ไม่มี combo แต่กดมั่วๆไปกดมั่วๆไป นะกดมั่วๆแบบมีอะไรใส่หมดนั่นแหละ spammer นั่นคือที่มาของคำว่า spammer spammer ก็อ่ะเอาใหม่ยกตัวอย่างนะอ่ะผมใช้ผลประตูมีสี่ skill ตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ถ้าผลพิษก็จะ x z f เอ้ย c x z f อ่ะประมาณนี้ C ปลดปลดปลดแก๊สพิษออกมาทุยกดกดเปิดแก๊สพิษแก๊สพิษออกมาแล้วก็ x z แล้วก็ปึ๊บใส่โอเคนะประมาณนั้น ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องด่า spammer ด้วยในเมื่อผมใช้ผล portal แต่ผมเคยโดน spammer บ้าหรือเปล่า เอาง่ายก็คือคำต่อไปเนี่ยเดาไม่ยากใช่ไหมมีสองคำละ easy spammer อ่ะสองคำนี้ก็จะเป็นแบบพวกไม่มีทางสู้มันไม่ใช่ไม่มีทางสู้เดี๋ยวเขาเรียกว่านะ เราเราสู้มันได้อะแล้วมันด่าเราอะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งคำต่อไปก็จะเป็นคำว่า สองขีดหนึ่ง อ่ะคนก็จะแบบสองลบหนึ่งเหรอเท่ากับหนึ่งดี ไม่ใช่นะฮะ สำหรับผู้เล่นที่แบบเล่นพวกเกม พี วี พี ที่มันเล่นออนไลน์ก็จะเข้าใจดีเพราะมันแปลว่า สองรุมหนึ่ง ก็คือเนี่ยผมมีเพื่อนสองคนอย่างนี้ เอ้ยเพื่อนมานี่หน่อยดิอย่ายืนอย่ายืนเออ <laughs> มานี่มานี่มานี่อ่ะ เราลุมมัน เนี่ยลุมมันคนเดียวเลยลุมแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมลุมอย่างเงี้ยเลย เห็นไหมลุมอย่างเงี้ยเลยคนนึงล็อกคนนึงทำ damage ผัดกันล็อกผัดกัน damage เหมือนผัดกันลุกผัดกันรับ ประมาณนั้นเนาะสองหนึ่งก็จะประมาณแบบลุมลุมแบบลุมไม่หยุดเลยลุม ขี้ลุมอ่ะเอาง่ายๆลูกอีลุมนะ ใครแม่ใครชื่อลุมก็ขออภัยด้วยนะก็คือมันก็คือลูกอีลุมนั่นเองนะ โคตรลุมนะฮะ ส่วนใหญ่จะพวกฝรั่งนะจะพิมพ์ประมาณแบบสองหนึ่งเนี่ยพวกฝรั่งจะพิมพ์ แล้วก็ตามด้วย easy สองหนึ่ง easy อย่างเงี้ย แล้วก็ teamer อะไรอย่างเงี้ย สองหนึ่ง easy teamer ใช่ไหมเมอร์เขียนถูกไหม teamer อ่ะประมาณนี้เนาะเล่นเป็นทีมก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คำที่เจอแบบพีคที่สุดเลยนะก็ พ้นหนีไม่พ้นนะฮะคำสุดท้ายนั่นเอง หนีไม่พ้นนะนอกจากคำว่า run ใช่ run run ก็คือวิ่ง นะแต่ถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าวิ่งอ่ะแต่ถ้ามาอยู่ในเกม bloxfruit แล้วมันจะแปลว่าหนี หนีก็คืออ่ะสมมติ โอ้ผมโดน combo ผมโดน combo เช่นประมาณนี้เนาะโอ้ผมจะตายหนีดีกว่าโอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหเนี่ยหนีหนีไปให้ไกลที่สุด ซึ่งการหนีเนี่ยเผ่ามิงกับเผ่าไอ้เผ่ามิงกับผลประตูจะได้เปรียบนะเพราะมันสามารถประตูที่ warp ไปไหนก็ได้ไง แต่เผ่ามิงนี่วิ่งเร็วนะเนี่ยประตูก็หนีอะหนีเอ้าผมผมผมจะตายแล้วหนีหนีหนี แล้วหลังจากที่เราหนีพ้นศัตรูมันก็จะยืนนิ่งๆ แล้วต่อจากนั้นก็จะมีคำว่า run <laughs> ผมก็งงนะ คือเราเราหนีแค่นิดเดียวสมมติอันนี้ศัตรูนะต้นไม้นี่คือศัตรู โอเค คือผมหนีมาอย่างเงี้ยปุ๊บประมาณเนี้ยอ่ะผมเคยเป็นนะหนีมาประมาณเนี้ย อ่ะประมาณเนี้ย ระหว่างหน้าเมนชั่นมาถึงตรงที่มันเป็น เขาเรียกนะ ตรงบอสกับดันอิเลฟเว่นอะหน้าเมนชั่นเนี้ยร้องลั่น ทั้งที่สามารถตามได้นะผมก็มันไม่น่าผิดนะเพราะว่าเกมมันก็ วิ่งได้มันออกแบบมาให้วิ่งไม่งั้นคือแอดมินก็จะทำให้เดินอย่างเงี้ยสู้กันเหรอเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิวะก็มาดิวะเฮ้ยก็จะตายแล้ววะเฮ้ยหนีดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้เหรอมันก็ออกแบบไว้แล้วนะนี่ความคิดส่วนตัวนะก็ไม่น่าผิดเนาะก็ผิดที่หนีนั่นแหละเพราะว่า ค่าหัวใครใครก็รักเนาะมันไม่ได้ล่าแบบโหล่าตัวเดียวหนึ่งหนึ่งคิวบ้าหรือเปล่าแบบ หนึ่งคิว เท่ากับ หนึ่งล้านค่าหัวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันได้ทีละแปดพันหนึ่งหมื่นเองมัน ผมล่ามาใช่ว่าง่ายนะ เนี่ยใครสนใจเข้าแคนก็มาได้นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ พวกโรคอะไรนะ โรค เด็กติดคีย์บอร์ด blue switch syndrome นะเลขโรคเด็กติดคีย์บอร์ด blue switch syndrome ก็จะพิมพ์แบบ อ่าอะไรประมาณนั้นเอาไว้แอคสาวประมาณนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาซื้อเยอะๆนะครับผมจะหมดอยู่แล้วไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบาย